จะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าหนาวขนาดไหน ให้สังเกตเวลาที่เมย์พูดนะคะ มันมี ไอออกมาด้วย เห็นกันไหมคะ วันนี้อากาศหนาวมากๆค่ะ ประมาณ ติดลบหกองศา ฝั่งนู้นคือสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านเมย์นะคะ หนาวไหมนะคะทุกคน ท่วมเลยนะคะ วันนี้หิมะท่วมเยอะมากๆเลยค่ะ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้น
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะทุกคน เมื่อกี้ให้เพื่อนๆเห็นไอออกจากปากนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านค่ะทุกคน เมื่อคืนหิมะตกทั้งคืนเลยค่ะ สภาพก็คือท่วมนะคะ แต่ว่ายังท่วมไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เมย์เห็นว่าบรรยากาศมันดีนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆออกมาดูค่ะ เมย์ชอบเล่นหิมะแบบนี้นะคะ ทุกคน มันไม่เปียกค่ะทุกคน และสังเกตที่ขาของเมย์นะคะคือมันท่วมจนจะถึงหัวเข่าแล้วค่ะ เมย์ก็พยายามให้เพื่อนๆเห็นภาพนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน เป็นติดลบหกองศาที่ เมย์รู้สึกว่ามันอบอุ่นค่ะ ถามว่ามันหนาวไหม มันก็หนาวนะคะ มุมตรงนั้นคือสวยมากๆเลยค่ะ แล้วมอง มองขึ้นไปบนต้นสนนะคะ กับต้นไม้ มันไม่มีใบไม้แล้วนะคะ ตอนนี้มันกลายเป็นว่าหิมะเกาะแทนค่ะอันนี้ก็เป็นบริเวณหลังคาบ้านแล้วก็รอบหน้าบ้านนะคะ ท่วมเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็แปลงสตรอเบอรี่ของเมย์ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยจริงๆค่ะ มุมเนี้ยคือเมย์ชอบนะคะ พยายามเดินเข้าไปใกล้ๆนะคะ ถ้าใกล้กว่านี้ก็คือหิมะมันจะท่วมถึงหัวเข่าแล้วค่ะ ก็เลยเดินได้แค่นี้นะคะ แล้วตรงนู้นก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งค่ะทุกคน สวยนะคะ เมย์ชอบบรรยากาศอย่างนี้ แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะ เมย์ชอบหน้าร้อนมากกว่าค่ะชอบเข้าป่าชอบไปเดินป่าชอบเก็บเห็ด แต่ตอนนี้มันเป็นช่วง winter เพื่อนๆก็จะเห็นหิมะเยอะหน่อยนะคะ เก็บมาให้เพื่อนๆดูค่ะว่าสภาพแวดล้อมตอนนี้มีแต่ความหนาวนะคะทุกคนเหมือนเดิมนะคะ มีคนถามมาเมย์อยู่ที่ไหนเมย์อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ทางภาคเหนือค่ะทุกคนหนาวจริงๆนะคะ นี่แค่เริ่มต้นค่ะทุกคนเห็นรอยเท้าเมย์ไหมแล้วดู มันท่วมจะถึงหัวเข่าแล้วค่ะ แล้วตัวเมย์ก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ตัวเล็กๆเตี้ยๆนะคะ แต่ก็อยากจะเก็บ อยากจะออกมาเล่น อยากจะให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะคะ ของวันต่อวัน และตรงนี้ก็เป็น ใกล้ๆกับห้องเก็บฟืนนะคะ เมย์ก็จะให้เห็นบรรยากาศว่าดูที่ปิ้งย่างเมย์มีแต่หิมะแล้วค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เวลาเห็นหิมะใกล้ๆจับใกล้ๆ คือมันนิ่มเหมือนสำลีเลยนะคะ แต่ว่ามันเย็นเท่านั้นเองค่ะ หิมะอย่างเงี้ยคือสะอาดนะคะ
เย็น
บางคนก็เอาไปกินนะคะ แต่เมย์เคยลองชิมแล้วมันก็เหมือนน้ำนะคะ แต่ว่ามันจืดมากค่ะทุกคนดูโอ๊ยที่ปิ้งย่างของเมย์ทรหดมากๆเลยค่ะทุกคนมองลงไปบนหลังคาเห็นไหมคะ มีแต่หิมะ ภาพมันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะทุกคน หนาวค่ะทุกคน แต่ว่าอบอุ่นนะคะ เก็บมาให้เพื่อนๆดูค่ะสำหรับวันนี้ ดูหน้าบ้าน อุ้ยเริ่มแล้วค่ะ นี่เพิ่งเริ่มต้นนะคะทุกคน มันยังไม่สุดนะคะ เดี๋ยวรอให้มันตกเยอะๆ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพค่ะ เดี๋ยวเมย์จะเก็บภาพมาให้เพื่อนๆดู มุมนี้คือสวยค่ะ ถ่ายอีกแล้ว ชอบมากๆเลยนะคะ มุมนี้ต้นสนเวลามีหิมะ มีต้นไม้ เอ่อ มีหิมะเกาะ โอ้ พูดเองสับสนเองนะคะ มันสวยมากๆเลย วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ